ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอเรื่อง สัมมาวาจา สืบต่อกันมาจนถึงเรื่อง ผลหรืออานิสงส์ของสัมมาวาจา ที่ท่านแสดงไว้ใน อรรถกถาปรมัตถโชติกา มาถึงข้อที่11คือท่านแสดงไว้14ข้อนะ ข้อที่11ท่านบอกว่า มีถ้อยคำอันบุคคลเชื่อถือได้ คือเรียกว่า เป็นคนมีพื้นอัธยาศัยที่นิยมชมชอบความตรงไปตรงมา ก็นิยมสัจจะ เพราะเมื่อพูดจาอะไรกับใครไปโดยลำดับ ก็เป็นที่ยอมรับนับถือว่าคนนี้พูดจริง คนนี้พูดจามีหลักมีฐานมีเหตุมีผล ควรแก่การเชื่อถือได้แล้วก็กลายเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั้งหลาย ประการต่อไปนั้นเป็นผลที่จะเรียกว่าเป็นกรรมชรูปดังกล่าว ท่านบอกว่าลิ้นบางแดงอ่อนเหมือนกับกลีบดอกบัว ไอ้ลิ้นคนก็แปลกเหมือนกันนะ มันไม่เหมือนกัน มันต้องถามหมอว่าทำไมไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างลี้ลับแล้วก็วิจิตรพิสดารมากทีเดียว แม้แต่ว่าพี่น้องฝาแฝดนะฮะถ้าเราไปตรวจสอบดูให้ดีมันก็มีจุดต่าง ทั้งที่แฝดบางทีก็ไข่ใบเดียวกัน เหมือนกันเกือบจะทุกอย่างแต่ก็มีส่วนย่อยเนี่ยแตกต่างกันออกไป ซึ่งหลักการในศาสนาถือว่าเป็นผลที่สืบเนื่องมาจากกรรม ที่บุคคลเหล่านั้นได้กระทำเอาไว้ แล้วโดยพื้นอัธยาศัยเนี่ย คือคนเราลองดูนะฮะถ้าหากว่า มันพูดแต่คำสัตย์คำจริงคำส่งเสริมสามัคคีประสานสามัคคีกระชับสามัคคีไพเราะอ่อนหวาน แล้วคำที่มีสาระประโยชน์เนี่ยที่จริงมันพูดง่าย เพราะว่าสุจริตเนี่ยสุแปลว่าดีแปลว่างามแปลว่าง่าย วจีสุจริตก็คือคำพูดที่พูดแล้วก็ดีพูดงามแล้วก็พูดง่ายเพราะว่าตรงไปตรงมา ไม่กลัวว่าใครจะจับได้ลายทันเพราะความจริงมันเป็นยังไงก็พิสูจน์อย่างนั้น เราพูดไปตามที่เราได้เห็นได้ยินได้ทราบได้รู้มายังไงเราก็พูดไปอย่างนั้นที่จริงมันก็พูดง่ายนะครับ คำโกหกหลอกลวงโดยซ้ำไปที่พูดแล้วก็พูดยาก ดังนั้น ด้วยผลอานิสงส์ของการพูด อยู่ในคำสัตย์คำจริงเนี่ย ทำให้เป็นคนที่มีพื้นฐานจิตนี่เข้มแข็ง คือจิตใจจะไม่อ่อนไหวไม่ฟุ้งซ่านไม่ซัดสาย คือคนที่ ไปโกหกหลอกลวงอะไรไว้นะครับมันก็ฟุ้งซ่านซัดสายจิตไม่สงบ แต่ว่าคนที่ ดำรงมั่นอยู่ในสัจจะเนี่ย จิตเขาก็จะไม่ฟุ้งซ่านไม่ซัดสาย ไม่เลื่อนไหลไปตามกระแสของอารมณ์ทั้งหลาย และการอย่างหนึ่งคือไม่ติดอ่าง ไม่เป็นใบ้ เป็นใบ้นี่ก็เป็นผลของ การพูดเท็จประการหนึ่งนะฮะของวจีทุจริตประการหนึ่ง แล้วก็พูดติดอ่าง ไอ้ติดอ่างนี้ไม่แน่ คือบางทีเราไปล้อเลียนคนอื่น อามาเองบางทีก็ติดเหมือนกัน ก็ยังนึกถึงสมัยเป็นเณรเนี่ยมันมีพระองค์ท่านพูดติดอ่างเราก็ชอบล้อ เอ๊ะต่อมาเราไม่เท่าไหร่มันพูดติดอ่างไปด้วย แต่ก็นานๆมันก็จะติดขึ้นมาสักครั้งหนึ่งนะ ส่วนมากแล้วก็จะเริ่มด้วยสระอะที่สั้นๆสระอะสระอิสระอุอะไรสั้นๆเนี่ย บางทีก็ออกเสียงไม่ทันเหมือนกัน อันนั้นก็อาจจะเป็นวิบากกรรมอะไรที่เรากระทำเอาไว้ นี่ก็เป็นเรื่องของวจีที่สุจริต ทีนี้ปัญหาว่าที่เราเกณฑ์กำหนดที่เป็นทุจริตนี่เอาขนาดไหน ท่านก็บอกว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริง เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องจริง แต่ว่ามีเจตจำนงมีความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะพูดมันคลาดเคลื่อนโดยผลประโยชน์อะไรก็ไม่รู้มันก็หลายเรื่อง แล้วแต่เราคิดยังไงเรามุ่งหวังประโยชน์ยังไง แล้วก็พูดข้อความนั้นออกไป คนฟังเนี่ยเขาฟังแล้วก็รู้เรื่อง อันนี้ถือว่าเป็นวจีทุจริต เพราะงั้นมัน บางครั้งเนี่ยเราไม่เจตนาจะกล่าวให้คลาดเคลื่อน แต่เผลอไปพลาดไปพลั้งไปนะฮะหลงลืมไป ซึ่งบางเรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ โดยเฉพาะเรื่องการเทศน์การสอนการบรรยายธรรมะเนี่ย เราต้องระมัดระวังนะ อย่างเขียนหนังสือทีหนึ่งทำหนังสือทีหนึ่งเนี่ยต้องอ่านแล้วอ่านอีกอ่านซ้ำอ่านซากอยู่นั่นแหละ แล้วกลัวมันจะผิด คนบางคนเนี่ยพระบางองค์ อย่างเจ้าคุณธรรมปิฎกเนี่ยเจ้าคุณประยุทธ์เนี่ยก็ทำหนังสือละเอียดละออมาก เคยรู้อีกจากอีกท่านหนึ่งคือเจ้าคุณ ท่านสุกิติ ท่านชื่อ สุกิติ เป็นชั้นราชอยู่ที่วัด พระจักรวรรดิราชาวาส เป็นคนละเอียดทำงานนี่ละเอียด ตรวจแล้วตรวจอีกตรวจแล้วตรวจอีกอยู่นั่นแหละ คือเรากลัวการพลั้งพลาดเพราะว่าการสื่อสารแล้วมันเกิดพลาดขึ้นมาสักตัวเนี่ยมันไปเอาใหญ่เลยนะ และโดยเฉพาะธรรมะเนี่ยต้องระมัดระวังมาก คือจะต้องไม่ให้เผลอไม่ให้พลั้งไม่ให้พลาดทีเดียว มันการดำรงสัจจะที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องได้ง่ายทำได้ง่ายแต่ว่า มันเป็นเกียรติยศชื่อเสียง ที่พระเจ้าทรงแสดงว่าสัจเจนกิตติงปปนติบุคคลจะได้เกียรติก็เพราะชื่อเสียงเพราะความสัตย์ ซึ่งก็แสดงออกมาที่จริงสัจจะเนี่ยแสดงออกมาทางกายก็ได้ทางวาจาก็ได้นะฮะ แต่ให้สะท้อนมาจากจิตที่มีความสะอาดพอสมควร เพราะว่าเรื่องวาจานั้นมันยักย้ายถ่ายเทได้ คือคนเนี่ยเป็นสัตว์โลกที่ จะน่านับถือก็น่านับถือน่ากลัวก็น่ากลัวนะ หรือพูดอย่างคิดอย่างทำอย่างได้เนี่ยอย่างที่โลกนิตก็บอกไว้ว่ามหาสมุทรสุดลึกล้นคณนาสายดิ่งทิ้งทอดมาอย่างได้ เขาสูงอาจวัดวากำหนดจิตมนุษย์นั้นซ้ายยากแท้อย่างถึง เป็นเรื่องยากที่เราจะเข้าใจมนุษย์ได้โดยท่องแท้ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่ต้อง สำรวมระวัง ที่เรียกว่าสาธุวาจาจะสังวโรการสำรวมระวังวาจาเป็นการดี แต่โดยเนื้อหาสาระจริงๆเนี่ยท่านต้องการให้สำรวมระวังทั้งหมด เป็นแนวของศีล ไม่หาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อนคือแนวของศีลมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นแนวงดเว้นคือไม่หาเรื่องให้ตัวเองเดือดร้อน ถ้าเราสังเกตว่าการละเมิดศีลระดับศีลห้าเนี่ยที่จริงหาเรื่องตัวเองเดือดร้อนเท่านั้นนะวิ่งเข้าไปหาปัญหา ที่ก็บอกว่าหมูวิ่งชนปังตอเอง คือเรื่องทั้งหมดมันไกลตัวนะฮะเช่นว่าการฆ่าเขาเนี่ย เขาก็ไกลตัวจากเราเราตามไปฆ่าเขาลักทรัพย์เขาทรัพย์มันก็อยู่ไกลตัวจากเราเราไปลักเขา จึงล่วงเกินคู่ครองยิ่งเละใหญ่เลย เป็นเรื่องที่ ต้องเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตเสี่ยงอันตรายมาก แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะฮะคือสัตว์โลกชั้นกามาวจรภูมิเนี่ย ปัญหาเรื่องชู้สาวเมื่อไม่สมหวังแล้วก็ฆ่าตัวตายเนี่ยมันมีทุกวัยเลยมันแปลกจริงๆมันมีทุกวัยอ่ะวัยรุ่นหนุ่มรุ่นสาวก็มีวัยที่แต่งงานกันแล้วก็มีแล้วก็มีผัวมีเมียกันแล้วแล้วไป นอกใจอีกฝ่ายหนึ่งเมื่อไม่ได้สมหวังก็ฆ่าตัวตายเอ๊ะมันก็แปลก มันรุนแรงอะไรกันนักหนา แล้วก็แสดงให้เห็นว่ากระแสของ จิตที่อยู่ในกามาวจรภูมิเนี่ย มันจะมีปัญหาระดับสิทธิ เพราะในแนวของสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ จึงเป็นเรื่องของศีลสิกขา แต่ว่าเป็นปัญหาระดับสังคมเป็นปัญหาระดับครอบครัวเป็นปัญหาระดับเศรษฐกิจการเมืองมันเป็นปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาที่เราสัมผัสกันอยู่ทุกวันเนี่ย เราสังเกตว่าส่วนมากมันก็มาจากเรื่องเหล่านี้ ข้อต่อไปนั้นคือสัมมากัมมันตะ กัมมันตะก็แปลว่าการงานน่ะคือรุ่นครูบาอาจารย์ท่านแปลว่าการงาน แต่ถ้าเราดูดิ่งแล้วมันน่าเป็นความประพฤติมากกว่า ว่าประพฤติชอบ หรือปฏิบัติชอบ ประพฤติชอบหรือปฏิบัติชอบแต่ว่าท่านแปลว่าทำการงานชอบเราก็เอาอย่างนั้นนะ คือไปแปลขัดแย้งกับครูบาอาจารย์เนี่ยมันก็ไม่ดีนะฮะเป็นศิษย์นอกครูไป บางทีท่านก็ว่าเอาแรงนะหัวล้านนอกครู เพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจคือพูดแล้วต้องอธิบายนะเพราะจริงๆมันสื่อสารไม่ก็ได้ มันเหมือนกับคำว่าโผฏฐัพพะที่เราสื่อสารไม่ได้เนี่ย คือสิ่งที่เรากระทบด้วยกายเนี่ยสำนวนบาลีเรียกว่าโผฏฐัพพะเอาก็จริงไปสื่อสารให้ชาวบ้านไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่พูดกันและในที่สุดแบบนี้เอามาพูดคำว่าสัมผัส ซึ่งขั้นตอนของภาษาสัมผัสเองมันก็ช่วงนั้นไม่ได้เรียกว่าสัมผัส แต่มันเป็นอายตนะภายนอก เราก็เรียกว่าโผฏฐัพพะ คือสิ่งที่กายไปกระทบออกมาเป็นเย็นเป็นร้อนเป็นอ่อนเป็นแข็งเป็นยืดเป็นเหนียวเป็นอะไรเนี่ย อันนั้นก็เป็น สิ่งที่บาลีท่านเรียกว่าโผฏฐัพพะแล้วก็แปลกแล้วก็สื่อไม่ได้นะภาษาไทยเนี่ยสื่อไม่ได้ จนเดี๋ยวนี้ยังสื่อกันไม่ค่อยได้ สำหรับสาธุชนทั่วไปนะฮะแต่ญาติโยมที่ในวัดก็ไม่แน่ คือพระเทศเนี่ยเข้าใจว่าโยมฟังเข้าใจ แต่โยมเนี่ยเข้าใจหรือไม่เข้าใจเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคำว่าสัมมากัมมันตะ ที่แปลว่าการงานชอบเนี่ยจึงต้องอธิบายว่าหมายความว่ายังไง ที่จริงก็คือศีลสามข้อแรก ต้องฟังลองสังเกตนะฮะเราจะเจอศีลสามข้อแรกนี่ กรรมกิเลสสามข้อแรก ศีลสามข้อแรกกุศลกรรมบทสามข้อแรกอกุศลกรรมบทสามข้อแรกนี่เหมือนกันหมดเลย นะสุจริตทุจริตแต่ทางกายทางวาจาเนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยทางกายเนี่ยเหมือนกันหมดเลยคือเรื่องเดียวกัน เป็นการมองโดยภาพรวม เพราะถ้าเรามองกันจริงๆแล้วนี่ในโลกนี้มันก็คือชีวิตกับสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับชีวิต ที่ท่านบอกว่าอัตตาอัตตนิยาคือตนกับสิ่งที่เกี่ยวเนื่องโดยตนหรือเรียกคำคำหนึ่งว่าอหังการมามังการ คือเป็นตัวเราแล้วก็เป็นของเรา ซึ่ง ถ้าเรามองตรงนี้พอมาถึงเขาก็คือเขากับของเขาหรือเขาก็เกี่ยวเนื่องด้วยเขา แต่ถามหมดแล้วยังหมดแล้ว โลกมันก็มีเพียงเท่านี้เอง เพราะใน สัมมากัมมันตะข้อที่หนึ่งก็คืองดเว้นจากปาณาติบาต บาลีใช้คำว่าปาณาติปาตาเวรมณีนะฮะใช้แค่นั้น แปลว่าเจตนางดเว้นจากการกระทำสัตว์มีชีวิตให้ตาย โบราณท่านแปลว่าตกล่วงไปก็ฟังยากอีกนะฮะคนสมัยนี้ที่จริงมันมีเรื่องเยอะที่เรา สื่อสารกันไม่ได้คือมันฟังค่อนข้างยาก เด็กๆมันก็ไม่เคยคุ้นภาษาเหล่านี้ ยังนึกถึง วันก่อนไปบรรยายอบรมที่ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนานะฮะที่วัดเจดีย์หลวง แล้วก็พบพระหนุ่มๆที่นั่น ที่วัดพันอ้นมหาบุญส่งเป็นพระครูอะไรลืมชื่อไป ก็มีทีมของเขานะฮะทีมมาก แล้วก็ศูนย์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยเนี่ยเคยสนับสนุนเขา แต่ตอนนี้ดอกผล มันน้อยนะฮะก็ไปช่วยก็ไม่ได้เพราะเราเองก็ทำงานยังไม่ค่อยได้ ตัวนี้ก็ทำงานกันเป็นทีม แล้วก็นักศึกษาเนี่ย คนทางภาคเหนือไม่น่าเชื่อนะฮะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย เด็กๆนี่สนใจเข้าค่ายจริยธรรม สนใจประพฤติเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศลกันมาก แล้วเหล่านี้ก็เข้ามาหามาเล่าอะไรให้ฟังเอาภาพเพิ่มมาให้ดูก็ไม่เคยได้ดูหรอกแต่ว่าก็รู้ก็ชื่นชมเขา แล้วก็แนะนำเขาว่า ให้พยายามดูแลเรื่อง 2-3 เรื่องนี้ให้ได้ตอนเนี้ยคือไม่ต้องไปเอามากอะไรเท่าไหร่หรอก คือเรื่องยาบ้านี่1 กับ 1เลย จะทำยังไงไปอย่าให้เด็กมันติดยาบ้า พอหนุ่มสาวขึ้นมาเนี่ยทำยังไงอย่าให้ซ้ำซ้อนทางเพศ อย่าให้หมกมุ่นในทางเพศแล้วเราก็กลัวนะฮะกลัวสื่อที่จริงสื่อทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาใช้ไม่เป็นนะดูไม่เป็นแต่ฟังอ่านหนังสือพิมพ์ที่เขาเล่าเนี่ยก็บอกว่า มันเป็นดาบสองคม แล้วค่อนข้างจะเป็นอันตรายเพราะว่าใจมันไหลลงต่ำนะ มันอยู่ที่การอะไรเขาเรียกคลิกหรืออะไร ก็เราก็ค่อนข้างคนโบราณไปนะฮะก็ใช้พวกนี้ยังไม่เป็นเลย นี่รู้สึกก็ซื้อมาให้ 2-3 เครื่องเนี่ยนะพิมพ์ดีดโอลิมเนี่ยคอมพิวเตอร์เนี่ย ต้องให้ก็ไปหมด ทำไปทำมาก็ไม่มีเวลาฝึกที่จะไปใช้ให้มันเป็น ซึ่ง พวกนี้มันเป็นปัญหาใหญ่ ปัญหายาเสพติดและปัญหาต่อไปเนี่ยมันออกไปอีกแนวหนึ่งซึ่งก็น่ากลัวมากนะฮะคือปัญหาการพนัน ว่าเด็กตามมหาวิทยาลัยต่างๆที่เรารู้เวลาเนี้ยนะฮะแล้วก็พูดไม่ออก พูดไปมันก็ซ้ำเติมลูกหลาน เรื่องการพนันฮะ การพนันบอลการพนันมวยการพนันอะไรกีฬาต่างประเทศเนี่ย มันไม่ใช่เล่นพนันในเฉพาะเมืองเราเลยไปเล่นพนันการต่างประเทศ เคยนั่งฟัง เด็กเขาคุยกันนะ ก็คุยเรื่องบอลนะเรื่องชื่อคนอะไรต่างๆก็จำได้หมดเลยเขารู้เรื่องหมดในต่างประเทศเนี่ย ถ้ารู้ขนาดกีฬาเนี่ยมันก็แปลกอะแต่ว่าไปเล่น พนันการกีฬากันเนี่ยเป็นเรื่องน่ากลัวแล้วฆ่าตัวตายก็เยอะนะฮะเด็กที่ฆ่าตัวตายแล้วมันแรง ก็มีคนมาเล่าว่าที่ฆ่าตัวตายที่จริงไม่ฆ่าจริงนะฮะ ถูกบังคับ เพราะว่าไปเป็นหนี้พนันบอลแล้วก็ไม่สามารถใช้ได้ บางทีก็ ไม่ใช่ถูกบังคับธรรมดานะไม่ใช่บังคับให้โดดธรรมดาคือถูกผลักลงไปด้วย แต่เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะหาประจักษ์พยานหลักฐานได้ยาก แต่ว่าที่คนมาเล่าให้ฟังเนี่ย คือไม่ใช่คราวเดียว ได้ยินได้ฟังมาบ่อย เพราะฉะนั้นก็เลยก็ขอท่านสามเรื่องขอปัญหาในสามเรื่อง ว่าทำยังไงรณรงค์ในเรื่องนี้ให้ได้ให้เด็กมีสำนึกต้องเห็นโทษเองเธอต้องมีวินัยในตัวเธอเอง ถ้าไม่งั้นไม่มีใครช่วยได้หรอก เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเธอเนี่ยมันกระตุ้น ให้เธอส่ายไปในเรื่องเหล่านั้น อย่างการมองเรื่องเพศ ก็ ไม่ได้มองเหมือนกุลสตรีเมื่อก่อน ยังพอใจคำกลอนบทหนึ่งเคยจำได้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นเณรนะเป็นเณรเด็กๆคือไปอ่านแล้วมันจำได้แต่ไปจำเอาครึ่งท่อน ตอนนี้เราก็ยังหาหนังสือนั้นยังไม่เจอ แต่วันก่อนก็ ให้หลานเขาทำงานอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติเขาไปหาให้ ก็ปรากฏว่าเป็นหนังสือที่จริงเขาคัดลอกมาธรรมดาแต่ว่าเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่เคยเห็น ที่หนังสือสัมมาทิฏฐิ เป็นหนังสือพิมพ์แจกงานศพ ของนายบุญเจริญสุวรรณอัจชาวจังหวัดลำปาง ก็ยังนึกไม่ออกนะว่าใครเป็นคนเขียน แต่ก็จำได้ว่า หญิงจะงามก็เพราะความบริสุทธิ์เพศบุรุษจงรักศักดิ์สงวนแม้นเกิดการเกินเลยเชิงเฉยชวนหญิงเสียนวลชายเสียนามไปตามกัน แต่เมื่อเอาคุณค่าเข้ามาเทียบหญิงเสียเปรียบก็เพราะหญิงหมดมิ่งขวัญชายที่ดีควรจะมีคุณาทันถนอมขวัญสตรีไว้สีเอ่ย เป็นการสร้างสำนึก ของกุลบุตรกุลธิดา ของสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ที่จะต้องรักษาชื่อเสียงเกียรติยศของวงศกุล ศักดิ์ศรีของความเป็นลูกผู้ชายผู้หญิงอะไรต่ออะไรเนี่ย ซึ่งคนไม่ค่อยนึกนะ มันจางมันหายไป ในเรื่องเหล่านี้ที่จริงศักดิ์ศรีพวกนี้มันที่จริงมันก็เป็นกิเลสนะเป็นมานะอย่างหนึ่ง แต่มานะมันเป็นกิเลสประเภทละเอียด มานะบางอย่างเลยใช้บวกได้นะฮะเช่นมานะว่าเราเป็นพระมานะว่าเราเป็นนักศึกษามานะว่าเราเป็นกุลบุตรมานะว่าเราเป็นกุลธิดามานะว่าเราเป็นตำรวจเนี่ย แล้วก็พยายามรักษาศักดิ์ศรีของความเป็นตำรวจความเป็นทหารความเป็นกุลบุตรกุลธิดาความเป็นพระความเป็นสามเณรเนี่ย อันที่จริงมันก็ เกิดอหังการนะฮะแต่รู้สึกว่าเราเป็น พวกนี้อาศัยเขาได้อาศัยเป็น สำนึกในการที่จะควบคุมวิถีชีวิตของตนเองให้เดินไปได้ ยังมองว่ายาบ้าเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่อันดับหนึ่ง แล้วก็ใหญ่เอามากๆยังนึกถึง วิธีการที่เขาใช้สังคมเนี่ยควบคุมพฤติกรรมของบุคคลภายในสังคมน่าจะดีกว่าใช้วิธีอื่น คือคุยกันภายในครอบครัว เป็นการตกลงนัดหมายรับผิดชอบเขตพื้นที่คล้ายๆกับเราปาเก้มาปูพื้นเนี่ยนะฮะ เอากระเบื้องมาปูพื้นมันก็รับผิดชอบกันตามสัดส่วนของปาเก้แต่ละอัน สังคมเองมันควรจะมีสำนึกอย่างนั้นนะ คือทำยังไงว่าเอาลูกเอาหลานมาอบรมแนะนำสั่งสอนตกลงนัดหมายกัน ว่าหมู่บ้านเราตำบลเราอำเภอเรา นะเล่นกันทีละหมู่บ้านก่อน ที่จริงมันก็เล่นกันทีละบ้านนะทีละครอบครัวก่อน แล้วกระจายออกไปจนเป็นหมู่บ้านแล้วก็รับผิดชอบกันในเขตหมู่บ้าน มีผู้ใหญ่บ้านมีกำนันมีอะไรต่ออะไรเป็นหัวหน้าตกลงนัดหมายกัน หมู่บ้านเราจะไม่มีคนที่เสพยาเสพติดจำหน่ายยาเสพติดผลิตยาเสพติดจะต้องไม่มีทั้งสามประเภท ถ้าใครมีเนี่ยใช้มติของสังคมคือขับออกจากหมู่คณะไป แล้วก็แจ้งข่าวให้หมู่คณะอื่นด้วยรู้ด้วยว่าคนเหล่านี้เป็นคนติดยา เพื่อให้รู้สึกว่า เป็นคนที่สังคมก็ไม่ต้องการ แนวสมัยโบราณเนี่ยแนวสมัยพุทธศาสนาเขาเรียกว่าพรหมทัณฑ์ แต่พรหมทัณฑ์เนี่ยมันไม่ถึงแรงขนาดนั้น เป็นเขาเรียกว่าปภาชนียกรรมคือขับออกจากหมู่ไป แต่พร้อมที่จะให้อภัยนะ คือไม่ใช่ขับแล้วก็ออกไปเลยแต่พร้อมที่จะให้อภัยพร้อมอดทนพร้อมที่จะรอคอย ความเปลี่ยนแปลงในเชิงพฤติกรรมของเธอ วันใดกลับเนื้อกลับตัวได้ตั้งตัวเป็นหลักเป็นฐานได้ก็ค่อยมากันใหม่ แต่ตราบใดที่ยังมีความประพฤติอย่างนั้นอยู่ก็อย่าเข้ามา ถ้าเราช่วยกันได้อย่างนี้นึกว่ามันน่าจะได้ ทีนี้ปัญหาเรื่องโรคเอดส์เนี่ย คือวิธีการที่เราสนับสนุนส่งเสริมกันมันแก้ปัญหาไม่ได้ สนับสนุนเรื่องถุงยางอนามัยพูดหน้าเฉยตาเฉยจนอบรมแพทย์พยาบาลไปอบรมให้พระช่วยรณรงค์ด้วย ให้พระไปสาธิตวิธีใช้ถุงยางอนามัยด้วยมันไปกันใหญ่ มันแก้ปัญหาไม่ได้ คือแสดงว่าคนที่รับผิดชอบระดับนี้ก็สำนึกก็ต่ำนะฮะ เพราะอะไรเพราะยังเป็นกาเมสุมิจฉาจาร มันไม่ได้พ้นจากความเป็นกาเมสุมิจฉาจารมันต้องพ้นจากกาเมสุมิจฉาจารด้วยนะฮะ ทั้งฝั่งทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี